สวัสดีครับพี่น้องครับ ก่อนหวยออกนะครับ แดดร้อนมาก แดดร้อนสุดๆนะครับ อืม เปิดเพลงแล้วมัน โอ้ย ลำโพงอัดเข้ากับศาลาบัด เอ้ย จักหยังเป็นหยังล่ะมื้อแลง เพิ่งตื่น ก่อนหวยออกนะครับ วันนี้นะครับ โอ้ย โอ้ย ร้อน ฉลองคือร้อนแท้
ตัวละครลำคนนั้นแม่น
โอ้ ร้อนมากเลยอะ พ่อแม่ลูกเฮ็ดหยังน้อ สวัสดีครับป๋า อากาศร้อนมากเลยอะ
เราจะรวยไปด้วยกัน
แน่นอน
เก้า
ฮะ หนึ่งเจ็ดได้ไหม หนึ่งเจ็ดได้ไหม
รถเจ้าเก่งตัวใดสั่น
แปดหนึ่งเก้านี่นะ
ว่า
สองศูนย์ดอกดูเลย
คนซื้อเก้าแปดแปดเก้าแม่ครับอันเก้าศูนย์ไหม
เก้ากับอันเนี่ยไม่พอซื้อเลย
ไปมาเก้าศูนย์อีกไหมวันนี้
ห้าศูนย์ก็ออกแล้วก็ไม่พอซื้อ
เก้าศูนย์ตาตา
บ่ถูกหมาขี่รถ เขาไปเอาเจ็ดศูนย์กับสองศูนย์
บ่งวดนี่ไหม
กันนั่นละ มาออกดูเหรอ
สองศูนย์ก็ออกดูเดียว หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
สาดเต็มแล้ว
โอ้ยอยากให้มันไปฮ้อน
ฮอดคักรู้ฮอด จอดไสนี่ คน อ๋อ ป๊าด เปิด เผลอแป๊บเดียวสาดคือเอาหยะ ตื่นแป๊บเดียว รอลุ้นก่อนหวยออก ไม่รู้จะเป็น ใครจะเป็นเสี่ยครับ ระหว่างป๋าอำนาจกับกานต์ชัย ใครจะเป็นเสี่ยวันนี้ นี่จะเสียห้างทั้งสอง
โอ้ยไม่อยากบอก
เอาเปล่าว่าว่าเอามา
ไม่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 
มีนาเมษาสิพากันอยู่จั่งใดนี่ ป๊าดเธอนี่ก็กุมภาฮอดคักฮอดแน่ มีนาเมษาสิอยู่จั่งใด เอ้ย อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ โอ้ ยื้อผู้ใดนอนในรถ มีคนนอนในรถบ่นี่ ฮะ มันบ่มีมื้อเย็นดอก สองมื้อแล้วร้อนว่าซั้น ร้อน บ่เย็นดอก ถูกเลขไคแหน่จักหน่อย บ่ายสองครับ ก่อนหวยออกครับ สาดเต็มแล้วครับ อืม เนี่ย โคราชนึกว่าสิบ่มีคนมาปูสาด
ที่จะปูผ่าตาเขาเนาะ
เออ โคราชก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้อีสานเหมือนกันเด้อ ป๊าด ฮอดพู้นบ่สาด มื้ออื่นก็บ่ไกลดอกมื้ออื่น
เขาปิดนี่ย่านคนลวงมาก
สิบ่ร้อยโลกันนี่
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองโล
นี่ละกำลังดี
บ่เอิ้นบ่
บ่ไกล ออก
โอ้บ่ไกลบ่ไกล
วังน้ำเขียวลงเขาปัก
ไปไสก็สบายใจมือ
ฮะ
ไปไสก็ไปสบาย
แม่น สบายสบายเลยพวกนี้
เพราะว่าถึงเลข
แม่นในระยะร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบวิ่งสบาย
ถึงเลขนี่
ถ้าสองร้อยกว่า
ไปไสก็อุ่นใจ
สบายเป็นบ่
ถึงเลข
อีกเลย
เอาเว้าดีๆมัก มักตัวใดนี่ เอา
หนึ่งหก
หนึ่งหก ข้อยซื้อแต่หนึ่งเจ็ด
แต่ว่าผมได้หน่อยเลขซื้อบ้านเนาะ อันคือว่าหนึ่งนี่ผมว่า ถ้ามักหนึ่งหกวัดเกิด
โอ้ย คันถูกหลายหน่อยก็ได้บ่เกินห้าร้อยดอกเจ้าน่ะ อีหลี คันถูกหลายถูกน้อยเขาก็ให้เจ้าบ่เกินห้าร้อยดอกป๋า
มันบ่มีเงินซื้อนี่ล่ะเนาะ
บ่แม่น
ไปซื้อเจ้าหนึ่งอีกอันเบิดก็เลยไปซื้อน้ำเมียคือเก่า
ถูกเขาก็เก็บหมดแหม
โอ้
เขาเก็บเรียบหมดแหม บ่ใช่
ไปบ้านเขาโอ้ยบ่อยากขายหน้าเมียดอกบ่เว้าอีกว่า
อุ้ย
แต่เฮาไปลักซื้ออยู่ไหนก็ยังไปพ้อไม่คิดไปพออยู่
ลูกชายข่อยบอกเจ็ดเจ็ดหกว่าซั่น
โอ้ย
มันบอกถึงมาหลายงวดแล้วนี่บอกแต่บ้านมาเศร้าเขาก็มาเต็มบ้านอยู่ ที่สกลล่ะ
พี่น้องไผมาแต่วัน
ไผก็ว่าไผล่ะเอ้า ไปบ่นั้นเกินรอนี่ครับอีกชั่วโมงเดียวนี่ก็
โอ้ย ชั่วโมงเดียวนี่น่ะ
บ่ฮู้ละหมู่เลยจ้าน่ะ
เรามาลุ้นอยู่นี่บ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
คือมาแต่เว้นแท้
สวัสดีครับ
คือมาแต่มาแต่วันแท้
มามามาจะมาไหว้พระว่าจะมาดูชุมชนกัน
เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งอยู่หลังพ่อใหญ่แหลมนั่นน่ะ
หัว
นั่งอยู่ฝั่งนู้นน่ะหัวฟูไหม
หัวหัวฟูฟูอะ
พ่อแหลมไหม
มาฮอดหว่าง
เออนั่งอยู่นั่นน่ะ
สิบโมง
ดูร้านนั้นนั่งอยู่กับไอ้หัวฟูน่ะ
ร้อนคือกัน พ่อใหญ่แหลมหัวฟูฟูหั่นล่ะ หั่นล่ะพ่อใหญ่แหลมน่ะ เออ
ตามตามตามเก็บรายละเอียดตาม ต้องสิว่าเดี๋ยวไหน เออการดินนะครับ มาสั่น
อะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม